Universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mini Ninja <laughs> ใน part ที่ 8 แล้วนะครับ โอเค เรามาไม่ได้ part ดิ mission ที่ 8 แล้วนะ โอเค part หรือ mission ก็ช่างครับไปต่อเลยๆนะ โอเคครับผมก็ถ่ายมาหลายรอบแล้วแหละ ผมก็จำทางจน ได้แล้วแหละ <laughs> จำทางจนได้หมดแล้วครับเนี่ย คือ สาเหตุที่ผมต้องถ่ายใหม่นี้ก็เพราะว่า เสียงรบกวนมันเยอะนะครับ รบกวนมันเยอะ <laughs> นะครับผมก็เลยต้องถ่ายใหม่นะครับ ก็ไม่เสียหายอะไร จะได้รู้ทางไป คลิปจะได้สั้นๆหน่อยนะครับ โอเค เอาไม่ใช่ทางนี้ <laughs> ขนาดเล่นหลายรอบยังจะทำทางไม่ได้ ข้างล่างมีศัตรู แต่เราไม่ลงครับ เราจะขึ้นมา เก็บ ไปไปไป ให้ตายสิ ชั้นบนไปได้ ไปได้ป่ะชั้นบนอะ เฮ้ยสัตว์ โอเค เอา เอาสัตว์ ลงไปดีกว่าครับ ต้องรีบจัดการก่อนที่พวกนั้นจะรู้ครับ ค่อยไปพวกนั้นจะได้ไม่ต้องรู้ว่าเรามานะครับ ทำไมรู้สึกว่าเมาส์มันจะหันเองวะ พวกนั้นยังไม่รู้ว่าเรามา แล้วก็ไปเลย checkpoint ไม่ต้องสนใจ ไปอย่างเดียว ไปก่อนอย่างเดียวเลย ฮึบ ไป ผมจำทางแม่นเลยนะครับจำได้แม่นเลยนะ ก็ดีคลิปนี้จะได้ไม่ต้องยาว แล้วก็ไต่ด้วยความเร็วสูงครับนี่เร็วแค่นี้อ่ะ โอเคถ้าท่านได้ยินเสียงหมาเห่าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดี บ้านเลี้ยงหมานะอาจจะมีเสียงรบกวน อะไรก็ได้ผ่านเข้าเล็ดลอดเข้ามาในไมค์ผมนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ต้องขออภัยอย่างสูงนะครับ ไป เฮ้ยใจเย็นๆโอ้เกือบไป ฮึบไปแบบนินจานินจาขั้นเทพป่านนี้ผมตกแล้วนะเนี่ย แล้วก่อนเกือบไปนะเนี่ย เฮ้ยเกือบไปแต่ไม่ได้กินหรอกครับ โอเคไปด้วยความเร็วสูงอันนี้ผมอ่านละอย่าไปยุ่งเลยดีอะ โอ้กระตุกกระตุกหน่อยนึงภาพหน่วงๆหน่อย ฮึบ เก็บของแล้วรีบไปครับ ค่อยๆวิ่งไป โอ้ต้นไม้รู้สึกว่าพระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะครับเราต้อง รีบไปก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน <laughs> ก่อนที่จะตกดินก่อนที่จะตกดินนะครับ คือ โอเค นะอันลืมบอกไป ผมก็ถ่าย part ที่7แล้วนะครับกำลังอัพลง YouTube อยู่เลยนะครับก็คือตอนนี้กำลังอัพลงอยู่แหละใกล้เสร็จแล้วนะครับผมก็เลย ถ่าย part 8แม่งซะเลยครับ จะไม่ต้องเสียเวลานะครับเปลืองเนื้อที่คอมเปล่าๆนะครับถ้าไม่รีบมาลงนะครับ ต้อง cache ก่อนนะครับเพราะว่า ต้องเอาลงก่อนนะครับเดี๋ยวพอได้เกมใหม่มา จะได้ไม่ต้องเปลืองเนื้อที่คอมเปล่าๆนะครับทำให้คอมพังเร็วขึ้นเปล่าๆนะครับถ้าไม่รีบ เอาลงก่อนนะครับเอาลง YouTube ก่อนนะครับ cast เกมแล้วนี้เกมอื่นผมไม่ ค่อยจะยุ่งหรอกครับไม่ค่อยจะกลับไปเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเกมที่ cast ไปแล้วมันก็ ความมันก็จะหมดลงนะครับเลยไปยุ่งดีกว่า อย่าวิ่งนะครับค่อยๆไปครับ มองคนข้างบนด้วย มันไม่เห็นเราหรอกครับ เราคือนินจานี่นะ ชุดดำ <laughs> ไม่เข้ากับสถานการณ์เลยสถานการณ์ ฮึบ หลับหมดครับ เอาดิสองตัวดีกว่า พี่จะแทงเหรอ พี่จะแทงผมเหรอครับไม่มีทางหรอกครับ ไปเปิดประตูต่อเข้าสู่อินโดจีนทุย เปิดประตูสู่อินโดจีน อย่านะอย่านะ โอเคเดี๋ยวผมขอ ผสมยาก่อนนะครับ มี3อันพอดีเลยเว้ย หมด ทางอะไรอ่ะ อิส ไป เดี๋ยว เฮ้ยจะดูต่อเลย จะเอาอ่ะ เฮ้ยสัตว์ ลองดักมันไว้ อุ้ยสัตว์ เล่นเงี้ยเหรอ ร้องไปมาร้องไป อย่าพึ่งดีพึ่งอย่าพึ่ง อ้าวใช้จะหมดแล้วนี่วะ อย่าพึ่งตี โอ้ยสัตว์ตบปิวเลย เอาไง เอาไง หลับครับ ช่วยจะแทงได้เหรอฟันไปเถอะ เราต้องช่วยสัตว์ตัวอื่นก่อนครับ อาจจะได้ยินเสียงผมคลิกเมาส์ก็ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยพอดีใช้ไมค์ตั้งโต๊ะนี้ได้ยินรับเสียงภายนอกง่ายนะครับ โอเคเปิดประตูสู่อินโดจีน <laughs> เปิดประตู โอเค ฮึบ จบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับกับ mission ที่ 8 ของมินินินจานะครับสำหรับ mission ที่ 8 นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับเนื้อเรื่องเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับโอเคมาดูกันต่อว่าเนื้อเรื่องจะเข้มข้นขึ้นมากแค่ไหนจะจบหรือยังผมก็ยังไม่ทราบ <laughs> นะครับก็คือตัวละครใหม่เรายังไม่ได้เลยนะครับเราน่าจะได้ไปฆ่า ตาแก่นะครับที่หลายคนก็อาจจะดูแล้วแหละนะครับถ้าดูกลับไปดู part เริ่มต้นหลังๆนะครับก็จะรู้นะครับเราต้องเจอบอสอีกตัวหนึ่งก่อนครับโอเค เรามาผ่านไปด้วยกันนะครับว่า บอสตัวหน้านั้นจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม goodbye แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบาย